สวัสดีครับนักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับวันนี้เชิญท่านฟัง 9 เรื่องที่ปรัชญาสโตอิกนั้นเปลี่ยนชีวิตนักเทรดให้ประสบความสำเร็จนะครับผมได้ไอเดียมาจาก บทความของคุณสตีฟเบิร์นนะครับสตีฟเบิร์นก็ ถ้าใครตาม ช่องผมนะช่องเซียวบุ๊กก็จะรู้ว่าคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ผมเอาไอเดียของเขามาแชร์อยู่เป็นประจำนะครับสตีฟเบิร์นเป็นนักเทรดที่ประสบการณ์ 20 กว่าปีแล้วครับแล้วก็บอกว่า เขา ประสบความสำเร็จในการเทรดแล้วนะฮะก็ เขาก็เป็นคนหนึ่งที่ให้ความสนใจแล้วก็เขียนคอนเทนต์เกี่ยวกับ ปรัชญาสโตอิกไว้ไม่น้อยนะครับในเว็บไซต์เขาชื่อว่า New Trader U นะครับ นี่เป็นบทความหนึ่งครับที่เขาเขียนเขาตั้งชื่อว่า ปรัชญาสโตอิกนั้นเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างไรนะครับ มีอยู่ 9 เรื่องด้วยกันครับที่เขาบอกว่านี่แหละ คือสิ่งที่เขาได้จากปรัชญาสโตอิกนะฮะคือ 1 สโตอิกนั้นปลูกฝังความยืดหยุ่นทางอารมณ์และความมั่นคงครับ 2. สโตอิกส่งเสริมการยอมรับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมฮะ 3. สโตอิกส่งเสริมการใช้ชีวิตและการแสดงออกอย่างมีสติครับ 4. สโตอิกส่งเสริมมุมมองที่สมดุลเกี่ยวกับความสำเร็จและความล้มเหลวฮะ 5. มันเสริมสร้างความสัมพันธ์ผ่านความอดทนและความเข้าใจ 6. มันเสริมสร้างวินัยในตัวเองแล้วก็ทักษะการตัดสินใจครับ 7. มันหล่อเลี้ยงความพอใจและความสงบโดยปฏิเสธวัตถุนิยมครับ 8. ส่งเสริมการดำรงชีวิตอย่างมีจริยธรรมและคุณธรรมครับ แล้วก็ 9. รองรับการตอบสนองอย่างมีประสิทธิภาพ ต่อความเครียดและความเจ็บปวดและความทุกข์ยากนะครับ แล้วก็สุดท้ายสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองแล้วก็เรียนรู้ต่อเนื่องครับเนี่ย ประโยชน์นี่เป็นประโยชน์ตัวอีกที่ 9 เรื่องใช่ไหมน่าจะ 9 เรื่องนะผมตีไป10ได้ไงวะ <laughs> อ๋อตามนี้นะเดี๋ยวผมค่อยไล่ดีเทลไปทีเรื่องกันเนาะ คือ1สโตอิก ที่คุณสตีฟเบิร์นได้มานะคือว่าสโตอิกนั้นปลูกฝัง ความยืดหยุ่นทางอารมณ์และความมั่นคงครับนะฮะก็คือสโตอิกนั้นช่วยเราสร้างความยืดหยุ่นครับแล้วก็ มั่นคงทางอารมณ์แทนที่จะถูกอารมณ์นั้นชักนำครับปั่นป่วน ให้เราทำตามมันนะสโตอิกที่นำให้เราเห็น ความแข็งแกร่งภายในตัวเองครับ แล้วก็มันยืนยันว่าอารมณ์ของเราเนี่ยเกิดจากการตัดสินและการรับรู้เราครับ ไม่ใช่เหตุการณ์ภายนอกนะ ถ้าคุณฝึกตัวเองนะให้เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยมันจะทำให้เรามีเหตุผลมากขึ้นครับนะ ต่อมาข้อ2ครับสโตอิกส่งเสริมการยอมรับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมครับสโตอิกนั้นจะสอนให้เราแยกแยะครับอะไรที่อยู่ในการควบคุมเรา และอยู่เหนือการควบคุมเราครับนะนอกเหนือการควบคุมเรานะ อะไรก็ตามที่เราควบคุมได้ให้โฟกัสตรงนั้นครับ อะไรก็ตามที่เราควบคุมไม่ได้นะให้ยอมรับมันและปล่อยวางมันครับแค่นี้ฮะถ้าเราทำได้เราก็จะสามารถใช้ชีวิต อยู่ร่วมกับโลกได้อย่างกลมกลืนมากขึ้นครับ เราจะปล่อยวาง แทนที่จะ อยากให้มันเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นฮะแล้วก็ทำให้เรา จดจ่อการทำแล้วก็ตอบสนองได้ดีขึ้นด้วยครับนะนี่คือประโยชน์ที่คุณสตีฟเบิร์นได้นะครับ ต่อมาข้อ3ครับมันส่งเสริมให้ เรานั้นใช้ชีวิตอย่างมีสติและแสดงตนครับ <coughs> คืออะไรครับสโตอิกนั้นส่งเสริมให้เรามีการเจริญสตินะครับ แล้วก็โฟกัส กับช่วงเวลาปัจจุบันนะครับซึ่งเป็นเวลาเดียวที่ เราสามารถควบคุมได้นะครับ การชื่นชมกับปัจจุบันนะใช้ชีวิตมีสติทำให้เรา มีความสุขมากขึ้นนะครับแล้วก็พอใจชีวิตอย่างลึกซึ้งฮะเนี่ยอันนี้แหละทำให้เขามีชีวิต ที่ดีขึ้นแล้วก็ใช้ประสบการณ์ชีวิตที่คุ้มค่ามากขึ้น ต่อมาข้อ4ครับ มันส่งเสริมมุมมองที่สมดุลเกี่ยวกับความสำเร็จและความล้มเหลวครับสโตอิกเนี่ย ข้อดีอย่างคือเขาให้เรามองรอบด้านนะ โดยเฉพาะให้เรามองความล้มเหลวในแง่ดีครับ ความล้มเหลวสำหรับสโตอิกนั้น ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะครับ เขาให้เรานิยามความล้มเหลวใหม่ว่าแท้จริงแล้วนะ ไม่ใช่อุปสรรคครับแต่มันเป็นบันไดครับบันไดที่มั่นคงนะไปสู่การเติบโตและมีปัญญานะฮะ ดังนั้นถ้าคุณเป็นนักเทรดนะคุณเจอการขาดทุน คุณเจออุปสรรคนะ คุณล้มเหลวในการเทรดนะ และคุณเรียนรู้สโตอิกนะ คุณจะเปลี่ยนมุมมองเลย และมุมมองนี่แหละมันจะทำให้คุณเนี่ยกระทำการเทรดนะตอบสนองการขาดทุนความล้มเหลวได้ดีขึ้นซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญนะที่ทำให้คุณกลายเป็นคนส่วนน้อยที่มีความสำเร็จได้นะครับ ต่อมาข้อ5ครับสโตอิกนั้นเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้วยความอดทนและความเข้าใจนะครับ คือ ความสัมพันธ์นั้นเป็นสิ่งที่สโตอิกนั้น พยายามบอกให้เรานั้นอดกลั้นกับมันฮะ อดกลั้นทำความเข้าใจครับและมีความเห็นอกเห็นใจครับแค่นี้ก็ทำให้เราเนี่ยถ้าเราเข้าใจนะ อดกลั้นได้เห็นใจคนอื่นนะก็ความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นนะฮะ ต่อมาข้อ6ครับสโตอิกเสริมสร้างวินัยตัวเองแล้วก็พัฒนาทักษะการตัดสินใจครับ เรื่องนี้สโตอิกนั้นเน้นย้ำนะว่า ให้เรานั้น เคี่ยวกรำครับเข้มงวดตัวเองแล้วก็ ยืดหยุ่นคนอื่นครับ การเข้มงวดตัวเองด้วยการทำอะไรครับเน้นการควบคุมความปรารถนาและแรงกระตุ้นตัวเองครับ ถ้าเราควบคุมตัวเองได้นะ และตัดสินใจอย่างชาญฉลาดนะก็ การตอบสนอง การทำอะไรต่างๆก็ดีขึ้นตามครับชีวิตก็ดีขึ้นความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นตัวเราก็จะพัฒนาขึ้นตามนะครับ ต่อมาข้อ7ครับสโตอิกนั้น หล่อเลี้ยงความพอใจและสันติด้วยความปฏิเสธวัตถุนิยมครับสโตอิกเน้นให้เราเนี่ยกลับเข้ามาที่ ความสงบภายในครับคือ รักตัวเองเห็นค่าตัวเองแล้วก็ ให้ความสำคัญกับการควบคุมตนเองครับ อยู่กับปัจจุบันพวกนี้ครับถ้าคุณอยู่กับปัจจุบันนะถ้าคุณพอใจตัวเองนะคุณจะ ลดการแสวงหาวัตถุครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่นั้น เมื่อเขาไม่รักตัวเองครับ แล้วเขาต้องการ การยอมรับจากชาวบ้านเขาจะ ซื้อวัตถุมาเพื่อให้ชาวบ้านเขาชื่นชอบครับ เหมือนกับที่บัฟเฟตต์บอกว่า ถ้าคุณซื้อของที่ตัวเองไม่ต้องการ แต่ต้องการให้คนอื่นเขาชอบนั้นน่ะ ในที่สุดมันก็จะกลายเป็นของที่ไร้ค่านะ มนุษย์เราจะเป็นอย่างนั้นครับซึ่งสโตอิกจะไม่ทำครับ เราจะ ภูมิใจพอใจตัวเอง เราจะโฟกัสในการหล่อเลี้ยงความพอใจและความสงบภายในครับ เมื่อเรามีความภูมิใจพอใจตัวเองนะสงบภายในเนี่ยวัตถุ จะ ไม่ค่อยมีพลังอำนาจสำหรับเรามากนักนะครับ มาข้อ8นะครับ ส่งเสริมการดำเนินชีวิตอย่างมีจริยธรรมและคุณธรรมครับสโตอิกนั้น คือมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า เสาหลักสโตอิกมันจะมีเขาจะให้เรามีจริยธรรมและคุณธรรมครับ ซึ่ง มันจะทำให้เราถ้าเราดำเนินการตามสิ่งนั้นนะใช้ชีวิตมีคุณธรรมและจริยธรรมเนี่ย เราก็จะ มีการใช้ชีวิตสอดคล้องตามความเชื่อแล้วก็สอดคล้องกับธรรมชาติแล้วก็สังคมได้นะครับ นี่ผมลืมเนี่ยผมพลาดไว้นั่นเป็นข้อ9เลยเนาะ ข้อ9ครับ ข้อ9สโตอิกนั้น บอกให้เรารองรับการตอบสนองนะฮะ อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างมีประสิทธิผลต่อความเครียดความเจ็บปวดและความทุกข์ยากนะครับคือ แท้จริงสโตอิกนั้นก็ไม่สัญญาว่าชีวิตจะปราศจากความเครียดนะ เขาบอกว่า เราหลีกเลี่ยงความเครียดไม่ได้เพราะว่า เราอยู่ในโลกมนุษย์ที่โอ้โห ผู้คนที่คุณออกไปเจอ มันมีทั้งคนเห็นแก่ตัวนะ มีแต่คนเย่อหยิ่งมีแต่คนชอบหักหลังมีแต่คนไม่รู้ที่สูงที่ต่ำนะ มีคนเอาแต่ใจตัวเอง ดังนั้นเนี่ย ความเครียดความเจ็บปวดด้วยความทุกข์ยากเลี่ยงไม่ได้ครับแต่ เราสโตอิกนั้นจะสอนให้เรานั้นมองมันความท้าทายนะ และก็ จัดการด้วยความสร้างสรรค์แทนครับสโตอิกสอนให้เรามองความยากลำบากนะฮะ ความเครียดความเจ็บปวดนั้น เป็นโอกาสในการเติบโตและการเรียนรู้ครับไม่ใช่เรื่องราวความโชคร้ายนะ แค่เราเปลี่ยนมุมมองนะ เราก็จะสามารถรับมือความยากลำบากด้วยความยืดหยุ่นแล้วก็ ลดผลกระทบทางอารมณ์ครับทำให้เราเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแข็งแกร่งกว่าที่เคยฮะนี่ฮะข้อดีนะครับสุดท้ายข้อ10เว้ยมัน10ข้อแล้วเนี่ย ข้อ10สโตอิกนั้น ช่วยสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเองแล้วก็เรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับสโตอิกนั้นเน้นย้ำนะคือมันไม่ใช่ว่า ไม่ใช่เป็นปรัชญาให้เรา เจียมเนื้อเจียมตัวนะสโตอิกไม่ใช่ครับสโตอิกไม่ใช่ เป็นปรัชญาสำหรับคนที่ บั้นปลายชีวิตนะแต่ก็ใช่ก็ได้แต่ว่า คนหนุ่มสาวก็ใช้ได้เช่นกันนะคือถ้าคุณเป็นหนุ่มสาวนะแล้วคุณอยากจะ พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นให้ดีขึ้นให้เป็นสำเร็จได้เนี่ยสโตอิกเหมาะมากเพราะว่าอะไรครับ เขาให้แรงบันดาลใจครับให้เราพัฒนาตัวเอง และ เรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับเนี่ย แค่เรา ตั้งใจพัฒนาตัวเองแล้วเรียนรู้ต่อเนื่องนะ มันจะทำให้เรายกระดับตัวเองครับแล้วก็ ทำให้เราเนี่ย ไตร่ตรองการกระทำตัวเองความคิดตัวเองอารมณ์ตัวเองเพื่อรับรู้ตนเองครับ ด้วยความรู้ตัวเองเนี่ยทำให้เราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับเนี่ย ทำให้เราเติบโตส่วนบุคคลแล้วก็ การเรียนรู้ครับแล้วก็สโตอิกนั้น จุดเด่นคือเขาให้เรามองความผิดพลาด ไม่ใช่ความเหลวครับแต่เป็นบทเรียนครับ แค่คุณนะ แค่คุณอยากสำเร็จนะครับ คุณเข้าไปสู่เกมการแข่งขันซึ่งมีรางวัลที่มันก้อนโตนะซึ่งการแข่งขันที่ไปสู่รางวัลก้อนโตเหมือนกันนักเทรดนะ อุปสรรคมีแน่นอนครับ คนที่เข้าแข่งขันส่วนใหญ่นั้นเจออุปสรรคปั๊บล้มเลิกครับ เป็นการตัดตัวเลือกนะ ตัดช้อยคู่แข่งไปเรื่อยครับแค่คุณมองว่าอุปสรรคนั้นอ่ะหรือความล้มเหลวมันเป็นบทเรียนนะให้คุณเปิดใจเรียนรู้นะโอ้โหคุณจะกลายเป็นตัวเลือกคู่แข่งที่เหลือน้อยที่มีโอกาสไปสู่เส้นชัยได้อย่างแน่นอนครับนี่เป็นสิ่งที่สโตอิกนั้นดีมากสำหรับการที่คุณเป็นนักเทรดแล้วเอามาประยุกต์ใช้นะครับ ก็เป็นไอเดียที่คุณ สตีฟเบิร์นนำมาใช้แล้วได้ประโยชน์นะครับคิดต่อนะครับเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ